สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวพุฒิพร พลายโถ ตำแหน่งครู และเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ สองทับสี่ ในวันนี้จะขอนำเสนอรายงานการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในระยะ หก เดือนแรก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ประเด็นท้าทายที่ได้ทำตามข้อตกลง พี เอ เรื่อง การพัฒนาทักษะการสื่อความหมาย ด้วยกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย สำหรับเด็กระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองทับสี่ โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัย กระจ่างสิงหเสนี สำหรับวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อการพัฒนาทักษะการสื่อความหมายด้วยกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย สอง เพื่อเปรียบเทียบทักษะการสื่อความหมายก่อนและหลังการจัดประสบการณ์ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ เด็กชั้นอนุบาลปีที่ สองทับสี่ โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัย กระจ่างสิงหเสนี ร้อยละ เจ็ดสิบ มีพัฒนาการการสื่อความหมายอยู่ในระดับที่สูงขึ้น เชิงคุณภาพ เด็กชั้นอนุบาลปีที่ สองทับสี่ โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัย กระจ่างสิงหเสนี มีทักษะการสื่อความหมาย เป็นไปตามที่พึงประสงค์ในมาตรฐานที่ เก้า การใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย ทำให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านที่เหมาะสม วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล หนึ่ง ข้าพเจ้าศึกษาเอกสาร ตำรา วิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และแนวการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย สอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเฉพาะทาง หัวข้อ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กับการศึกษาเพื่อความยั่งยืน เพื่อนำความรู้ เทคนิควิธี มาใช้ในการเรียนการสอนให้เหมาะสม สาม ออกแบบกิจกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยการบูรณาการกับกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สี่ นำแผนการจัดกิจกรรมไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับเด็กๆชั้นอนุบาลปีที่ สองทับสี่ ตัวอย่างกิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง กักน้ำไว้ได้ ศึกษาปรากฏการณ์เกี่ยวกับแรงดันอากาศ เมื่อเด็กๆทำการทดลองแล้ว จะต้องมีการพัฒนาการสื่อความหมายด้วยการวาดภาพ และการนำเสนอเรื่องราวต่างๆหน้าชั้นเรียน ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยค่ะ กิจกรรมที่ สอง น้ำจืดน้ำเค็ม เพื่อศึกษาปรากฏการณ์เกี่ยวกับความเค็มของน้ำ กิจกรรมที่ สาม ภูเขาไฟระเบิด กิจกรรมที่ สี่ การละลายของน้ำตาล กิจกรรมที่ ห้า ภาพพิกเซล เพื่อศึกษาปรากฏการณ์วิทยาการคำนวณ เด็กๆได้ทำการทดลอง และสื่อความหมายด้วยการระบายสี และนำเสนอผลงานของตนเองหน้าชั้นเรียน กิจกรรมที่ หก แม่เหล็กจะดูดวัสดุบางอย่างเท่านั้น เด็กๆได้ทำการทดลองเกี่ยวกับแรงดูดของแม่เหล็ก จากนั้นสื่อความหมายด้วยการวาดภาพระบายสี สิ่งที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ และนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน กิจกรรมที่ เจ็ด พับหรือตัดก็ทับกันสนิท เด็กๆทดลองโดยการพับกระดาษเข้าหากัน จากนั้นดึงเชือกสีออกมา ผลปรากฏว่าเกิดภาพที่เหมือนกันทั้งสองด้านของกระดาษ จากนั้นเด็กๆนำเสนอผลงานของตัวเองและเล่าสื่อสารให้กับเพื่อนๆฟัง กิจกรรมที่ แปด รู้จักกับเหลี่ยมและมุม เพื่อศึกษาเกี่ยวกับรูปร่างและรูปทรง เมื่อเด็กๆทดลองจะพบว่าตำแหน่งการจับเชือกจะทำให้เกิดรูปเลขาคณิตที่หลากหลาย เมื่อเด็กๆได้ทำการทดลองไปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลม เด็กๆพัฒนาการสื่อความหมายด้วยการวาดภาพการทดลองลงไปในกระดาษ และนำเสนอให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียน กิจกรรมที่ เก้า ทอร์นาโดในขวด เพื่อศึกษาเกี่ยวกับอากาศมีตัวตน เมื่อเด็กๆทดลองหมุนขวด จะทำให้น้ำวนเหมือนกับพายุ แล้วไหลลงข้างๆขวดสู่ขวดด้านล่าง เมื่อเด็กๆทำการทดลองเสร็จแล้ว ก็ได้มีการพัฒนาการสื่อความหมายด้วยการวาดภาพจากการทดลอง และนำเสนอให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียน กิจกรรมที่ สิบ ไฟฟ้าสถิต เพื่อศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของไฟฟ้าสถิต เด็กๆนำผ้ามาถูที่ลูกโป่ง จากนั้นเอาลูกโป่งขยับไปใกล้ๆที่ผมของเพื่อน ปรากฏว่าลูกโป่งดูดผม ทำให้ผมตั้งขึ้น กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบกันมากเลย เล่นอยู่ตั้งนานนะคะ เด็กๆก็ได้วาดภาพระบายสีสื่อความหมายตามการทดลองของตนเอง และนำเสนอหน้าชั้นเรียน อยากจะบอกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ สรุปผล เด็กๆชั้นอนุบาลปีที่ สองทับสี่ โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราสายกระจ่างสิงหเสนี มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ มีพัฒนาการการสื่อความหมายอยู่ในระดับที่สูงขึ้น หลังจากได้รับการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ข้าพเจ้า นางสาวพุฒิพร พลายโถ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชม และประเมินอย่างเป็นกัลยาณมิตร ขอขอบพระคุณข้อเสนอแนะที่ดี เพื่อข้าพเจ้าจะนำไปพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณค่ะ